ค่อนข้างแรงขึ้นเยอะนะครับ หลังจากที่เราใส่การ์ด P damage เข้าไปนะครับ ซึ่งการ์ด P damage ของผมก็อยู่ประมาณ 9%นะครับนี่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกม ผมขอแนะนำร้านนี้เลย OverTopup ราคาถูกสะดวกปลอดภัย รวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการเติมเพชร ROX อย่างเช่น เติม 145 บาทได้ 2,500 เพชร 290 บาทได้ 5,000 เพชร เติมถูกกว่าที่เราจะไปเติมเอง ผมขอแนะนำนี้เลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจหรือไม่ว่าจะเป็น Line เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม OverTopup บริการเติมเกมราคาถูก เอาละครับเพื่อนๆกราบสวัสดีนะครับ ชาว Ragnarok X Next Generation ครับผมทุกคนเลยนะครับผม วันนี้นะครับจะเป็น EP ที่ผมจะมารีวิวในเรื่องของการ์ดนะครับ Marine Spear นะครับผม ซึ่งการ์ด Marine Spear นะผมก็เพิ่งตกมานะครับ เพื่อนๆหลายคนที่ ดูคลิปนะครับ หรือดูโพสต์นะครับที่ผมโพสต์ลงไปนะ ผมเพิ่งได้นะครับผมแล้วก็วันนี้ผมจะมารีวิวว่าการ์ดตัวนี้นะครับ มันจะเพิ่ม damage ให้ผม กี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่กันแน่จากที่ผมมีอยู่นะ ผมก็ จะทำการคาดเดาไว้ก่อนนะครับ ว่าการ์ดตัวนี้ถ้าผมใส่เข้าไปนะครับ damage ที่ผมได้เนี่ยมันยังไม่เห็นผลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า damage ผมมันยังน้อยเกินไปนะครับผม เพราะว่าตัวนี้มันจะเห็นผลก็ต่อเมื่อ damage เราเยอะนะครับ มันจะบวกค่า P damage โบนัสให้เรานะครับค่อนข้างเยอะนะ มันเป็นการ end game นะครับผม สุดท้ายที่สุดแล้วก็ต้องได้ใช้ค่าพวกนี้เหมือนเดิมครับ ก็ต้องได้ใช้การ์ด ที่มันเป็น Final P damage เหมือนเดิมนะ หลังจากที่เราปลดอาวุธเงาออกไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ได้รู้นะครับว่าพวกค่า Final มันมีความสำคัญมากเท่าไหร่นะครับ การ์ดตัวนี้นะครับคือข้อดีเยอะนะผมยังไม่มองเห็นไม่มีข้อเสียเลยนะครับมันเป็นการ์ดที่ใส่ในประดับนะครับ accessory นะ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะในเรื่องของการ์ด Golem นะครับ กับการ์ด Marine Spear นะ ผมมองว่าการ์ด Marine Spear จะมีค่ามากกว่า Golem ตอนที่ปลดอาวุธเงานะครับ ซึ่งการปลดอาวุธเงานะครับ มันก็ การ์ด Golem เนี่ยจะลดค่าลงทันทีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเราปลดอาวุธเงานะครับ ในการอัปเกรด เลเวลของอาวุธเงาเนี่ยมันจะมีพวกอัปเกรด ASPD นะครับ Attack บ้าง cri บ้างนะครับผม ก็ การ์ด Golem จะไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วนะครับ เพราะว่าความไวในการโจมตีเรามันจะเกินเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับ มัน จะใช้ประโยชน์ไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าเรามีการ์ดพวกแบบ Final นะครับ ค่า Final P bonus เนี่ยประโยชน์มากนะครับ ตอน late game เลยนะครับ ยิ่งเราอัปเกรดนะครับ พวก P Attack ของเราเยอะขึ้นเท่าไหร่นะครับ พวกค่า Final P Damage Bonus เนี่ย มันจะบวกค่า damage ให้เราเยอะขึ้นมากเท่านั้นนะครับผม นี่ test damage นะครับผม test damage ก่อนใส่การ์ดนะครับ ก่อนใส่การ์ด Marine Spear นะ เดี๋ยวเราไป test กันก่อนครับผมว่า damage เราอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็หลังใส่มันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ โอเค ผมจะลองกับ ตัวเล็กธาตุน้ำก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวลองกับเจ้าตัว Vadon ก็ได้ครับเดี๋ยวเราดู damage ต่อวินาทีก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวให้มันนิ่งก่อนนะให้มันขึ้นสัก stack โอเคครับผมก็ได้เห็นกันชัดๆแล้วนะครับก็อยู่ประมาณ 29,000 นะครับ 28,000 นะครับผม 29,000 28,000 เลยนะ มา โอเคครับผมก็ได้เห็นโบนัสกันไปแล้วนะครับผม damage นะครับก็อยู่ประมาณ 28,000 นะ ยังไม่ค่อยถึง 29,000 เท่าไหร่ครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็น่าจะเป็น damage นะครับซึ่ง damage ปกติผมจะอยู่ประมาณ 6,000 กว่าๆนะแล้วก็ที่เห็นยิงแบบธรรมดานะครับเมื่อกี้ก็อยู่ประมาณ 7,000 นะ แล้วก็ พวก damage ที่มันเพิ่มขึ้นนะครับตอนที่เรายิงเนี่ยธรรมดาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 7,000 กว่าๆนะครับ ก็ถือว่า damage มันได้เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของ cri นะครับปกติผมจะแตกอยู่ประมาณ 15,000 นะ 15,000 แต่เมื่อกี้นะครับผม เห็น cri นะอยู่ที่ประมาณ 18,000 เลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยว ค่อนข้างแรงขึ้นเยอะนะครับหลังจากที่เราใส่การ์ด P damage เข้าไปนะครับ ซึ่งการ์ด P damage ของผมก็อยู่ประมาณ 9% นะครับนี่ Final P damage นะครับก็คือตัวนี้มันจะช่วยนะครับช่วยได้มากนะครับในเรื่องของอนาคตนะ ถ้าเรายิ่งอัปเกรดนะครับยืนเมือง ถ้ายืนเมือง 10,000 มันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมว่ามันโคตรจะแรงมากเลยนะครับถ้าเรามีค่า Final เยอะๆนะ แต่ถ้า P damage bonus นะครับเพื่อนๆที่จะอัพนะครับก็สามารถเล่นได้นะถ้าจะเล่นสายนี้นะครับหรือถ้าใครเล่น ถ้าเป็น Accessory นะครับของแหวนเลเวล60นะถ้าตัวนี้นะครับ ถ้าเอาไป combo กับการ์ดนะผมว่ามันจะ work มากเลยนะครับเพื่อนๆดูนะ มันให้นะครับ P damage bonus เนี่ยนะครับผมก็อันนี้เป็นเลเวลนะครับในเรื่องของเลเวลถ้าเราอัปเกรดเลเวลนะนี่มันจะดีมากครับผมแล้วก็ refine นะมันจะบวก P bonus นะครับผม นี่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  Defy มันจะบวกเป็น Final P Bonus ให้นะครับ ถ้าเราได้เซตนี้มาใส่นะ ผมบอกว่า มันจะ work มากนะครับในการ combo กับการ์ด Final P Damage นะ เออเดี๋ยวเราต้องลองดูครับ เดี๋ยวให้ผมเลเวล 60 ก่อนนะ เดี๋ยวให้ค่า base 60 เดี๋ยวผมจะมาซื้อแหวนตัวนี้แล้วก็ลองเอามา test ดูนะครับ ว่ามันจะ work เท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยวเรามา เข้าเรื่องสรุปกันเลยนะครับผม ก็สรุปนะเราได้อยู่ที่ 24,000นะครับ ตอนแรกนะที่เรายังไม่ใส่การ์ดนะครับ หลังจากที่เราใส่การ์ดเข้าไปนะครับ มัน damage อยู่ที่ประมาณ 28,000นะ ทำไมมันขึ้นเยอะจังวะ ก็ damage นะครับที่เรา ทำได้นะครับและ damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ จะเป็น จากที่เราไม่ใส่กับที่เราใส่นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 12%เลยทีเดียวนะครับ การ์ดตัวนี้นะ คือมันก็ไม่ได้ fix ว่ามันจะ 12%อย่างนี้นะครับ มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตามลำดับ หรือ ตาม damage ที่เรามีอยู่นะครับ ยิ่งเราอัพ damage เรายิ่งมากเท่าไหร่นะครับ ค่าพวกนี้มันก็จะขึ้นไปตามนะครับ มันจะไม่ fix มันจะไม่ได้แบบบวกตรงๆเหมือน P damage bonus นะครับ แต่นี่มันจะเป็นค่า final มันจะขึ้นไปเรื่อยๆ ตาม damage ที่เรามีนะครับ ที่เราหาได้หรือทำได้นั่นเองนะครับผมโอเค ก็สรุปแล้วนะครับ ก็ขึ้นมาอยู่ที่ 12%นะครับ หลังจากการใส่ Final P Damage ของเรานะครับสำหรับการ์ด Marine Spear โอเคครับผม คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่ใครที่เล่นสาย damage อยู่นะครับ ก็ที่ตามหาการ์ดนี้ ผมว่าการ์ดนี้ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ในเรื่องของ End Game หรืออนาคตมากครับผม โอเค ก็ขอขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน EP หน้าครับผม